สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผมเด่นออดิโอนะครับ วันนี้เราจะมาทำการนะครับสอนการตัดต่อโปรแกรมด้วย Sony Vegas Pro นะครับสำหรับมือใหม่ หรือว่าไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลยนะครับ อันนี้ผมเน้นเลยนะครับว่ามือใหม่จริงๆนะครับ ก็ผมใช้ Sony Vegas Pro เวอร์ชัน13 นะครับ ถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตั้ง ผมแนะนำให้ไปติดตั้งเวอร์ชันเดียวกับผมนะครับ จะได้เรียนไม่งงนะครับ เพราะหน้าตามันจะเหมือนกัน การติดตั้งนะครับผมก็ท่านไปติดตั้งเองนะครับ ถ้าไม่เป็นก็ไปที่ร้านคอมให้ช่างเขาติดตั้งให้ บอกว่า เป็น Sony Vegas Pro เวอร์ชัน13 นะครับ โอเค ทีนี้ เรามาเปิดโปรแกรมกันนะครับ โปรแกรมมันหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ถ้าอยู่หน้าจอนะครับ ส่วน ผมเนี่ยผมจะไม่ดับเบิลคลิกขึ้นมา เพราะว่าผมถ้าดับเบิลคลิกแล้วเนี่ยมันจะไปตัดการอัดหน้าจอของผมนะครับ ก็ให้ท่านดับเบิลคลิกก็คือคลิก 2 ครั้งไวๆนะครับที่โปรแกรมเพื่อเป็นการเปิดโปรแกรมขึ้นมา ถ้าเปิดโปรแกรมแล้วมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นอะไรที่มันมีกากบาทอะไรพวกนี้กากบาทออกไปได้เลยนะครับผมนะครับเป็นตัวหนังสืออะไรก็ช่างมันขึ้นมานะครับ ก็กากบาทออกไป ทีนี้ผมจะไม่พูดถึงนะครับ ว่าคู่มือหน้าต่างอะไรยังไงพวกนี้ มันเยอะครับผมนะครับ กว่าจะได้เรียนมันคงนานนะครับ เราปฏิบัติเลยดีกว่านะครับ ส่วนตรงนี้นะครับไม่ได้ใช้สำหรับผมนะครับ ผมกากบาททิ้งไปเลย นะครับ อันนี้ทุกส่วนนะครับ เราเอาเมาส์มาวางนะครับ เนี่ยมันจะเป็นลูกศรชี้ไปด้านซ้ายและขวา เราสามารถเลื่อนได้นะครับผมเพื่อการทำงานที่ เราสะดวกขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับเลื่อนได้หมดนะฮะโอเค อ่ะทีนี้ เรามาทำการตัดต่อกันเลยครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับผม การเลือกไฟล์งานเข้ามานะครับ จะเป็นวิดีโอหรือจะเป็นภาพธรรมดาได้หมด จะเป็นเสียงก็ได้นะครับ การดึงเข้ามาที่โปรแกรม นะครับ มีอยู่ 2 วิธีหลักๆเลยนะครับ ให้ไปนะครับ วิธีแรกนะครับ ให้ไปที่ตรงนี้ไฟล์ครับผม แล้วกด คลิกซ้ายหนึ่งครั้งเลื่อนลงมาครับว่า Open กดเข้าไปครับ จากนั้นมันจะเด้งหน้าต่างขึ้นมาให้เราไปเลือกวิดีโอที่เราต้องการ ถ้าของท่านนะครับ จัดเก็บไว้ที่ ไดซีหรือไดดีก็แล้วแต่ท่านก็ไปที่ My Com แล้วก็ไปคลิกที่ไดดี นะครับ ถ้างานอยู่ที่ไดดีคลิกที่ไดดีแล้วก็ไปเลือกที่โฟลเดอร์ นะครับ เลือกที่โฟลเดอร์ ว่า อยู่ตรงไหนก็ไปเลือกมานะครับ ส่วนของผมนะครับจะอยู่ที่เดสก์ท็อปก็คือหน้าจอผมก็เลือกที่เดสก์ท็อปแล้วผมก็เลือกที่โฟลเดอร์งาน จากนั้นผมก็เลือกเข้าไปที่โฟลเดอร์งานหาวิดีโอผมอีก เลื่อนลงมาวิดีโอมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ สังเกตนะครับมันจะแตกต่างกันนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างมันขาวหมดใช่ไหมฮะถ้าเราคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ที่ไฟล์ไหนก็แล้วแต่มันจะเป็นสีฟ้า ก็หมายถึงว่าเราจะเลือกมันแต่อันนี้ผมยังไม่เลือกผมจะอธิบายให้ฟังก่อนว่า ไฟล์อันนี้คือเป็นพวกภาพนะครับ อันนี้เป็นภาพนะครับ ถ้าเป็นวิดีโอนะครับมันจะเป็นแถบเหมือนฟิล์มหนังอะครับผมแบบนี้ด้านข้างนะครับอันนี้คือไฟล์วิดีโออันนี้คือไฟล์ภาพนะครับ โอเคเราจะมาเลือกไฟล์วิดีโอกัน ถ้าเลือกไฟล์วิดีโอนะครับ ให้แตะเลยก่อนเลยอันดับแรกให้แตะให้เป็นสีฟ้าก่อนก็คือ ต้องการวิดีโอตัวนี้ เอาเมาส์มาคลิกนะครับด้านซ้ายหนึ่งครั้งคลิกลงไปมันจะเป็นสีฟ้าก่อน ถ้าเราต้องการแค่วิดีโอเดียวก็กด Open ได้เลยนะครับแต่ถ้าเราต้องการหลายๆวิดีโอนะครับเมื่อเราคลิกให้เป็นสีฟ้าแล้วให้ไปกดที่แป้นพิมพ์ ด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับมันจะเขียนเป็นปุ่มชิปนะครับให้กดที่ปุ่มชิปแค่แช่ไว้นะครับก็คือกดค้างไว้นะครับผม ไม่ต้องปล่อยนะครับกดชิปค้างไว้ จากนั้นก็ให้เลือกนะครับโดยเอาเมาส์เนี่ยนะครับไปคลิกวิดีโอตัวที่เราต้องการตัวอื่นได้เลย นะครับ จากนั้นให้ปล่อยปุ่มชิปที่แป้นพิมพ์ นะครับวิดีโอที่เราต้องการมันจะเป็นสีฟ้าแบบนี้ทั้งหมด จากนั้นให้มากดคำว่า Open ครับ นะครับกดคำว่า Open เลื่อนขึ้นไปนะครับตรงนี้ยังมีช่องว่างอยู่วิดีโออยู่ด้านบน นะครับเลื่อนขึ้นไป ทำไมวิดีโอมันถึงมาอยู่ตรงกลางตรงนี้เพราะว่าเมื่อกี้ผมวางเมาส์ไว้ตรงนี้นะครับมันก็จะมาจุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับ แต่เราสามารถเลื่อนได้นะครับผม ผมจะบอกก่อนวิธีเลื่อนตรงนี้ ตรงนี้สำคัญครับตรงนี้สำคัญนะครับในการทำงาน ถ้าเราไม่กดตรงนี้นะครับ มันจะอิสระในการเลื่อนคลิปแต่ว่าเราต้องมาคอยเลื่อนสมมติว่าอย่างเงี้ย มันต้องมาคอยเลื่อนวิดีโอ นะครับ โอเค เดี๋ยวดึงคืน ทีนี้ถ้าเกิดว่านะครับเรากดตรงนี้แหละคืออะไรครับผม กดตรงนี้ก็คือให้มันออโต้เวลาเราดึงมันก็ไปด้วยกันหมด นะครับกดลงไปครับผม ถ้าเราเลื่อนมันไปด้วยกันหมดเลย นะครับ การทำงานเหมือนกันครับผมการทำงานถ้าเราลบนะครับถ้าเราลบ สมมติว่าเดี๋ยวนะผมเลื่อนมาด้านหน้ากัน ถ้าเราลบ วิดีโอตัวที่2เรากดปุ่มนี้ไว้นะครับผม ถ้าเราลบตัวที่2ตัวที่3มันจะพาด้านหลังเนี่ย มาแทนที่ ก็หมายถึงว่ามันจะรันเข้ามาแทนที่จุด ที่2ก็คือจุดแรกนะครับของการเริ่มต้นของจุดที่2มันจะมาแทนที่ ลองดูนะครับ เราคลิก1ครั้งเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองตัวนี้คือการทำงานที่เราเลือก นะครับคลิก สีเหลืองเสร็จปุ๊บการลบนะครับก็คือกดที่แป้นพิมพ์เป็น delete ได้เลยหรือ จะคลิกขวา เลือกคำว่า delete นะครับ สังเกตดูนะครับ ถ้า delete เสร็จปุ๊บวิดีโอตัวที่ 3 มันจะมาแทนที่ทันที เห็นไหมครับ มันจะมาแทนที่ทันที แล้วผมบอกอีกตัวหนึ่งคือถ้าเราสมมุตินะ สมมุติว่าเราเผลอลบวิดีโอตัวนั้นไป โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ เราจะย้อนกลับมายังไง นะครับ เราจะย้อนกลับมายังไง มันมีอยู่ 2 วิธีที่จะย้อนกลับมานะครับ วิธีแรกที่ใช้ประจำเลยที่ง่ายที่สุดก็คือนะครับ กดปุ่ม ที่แป้นพิมพ์นะครับ ปุ่ม Shift และก็ Z นะครับ Shift และก็ Z มันจะย้อนกลับมานะครับ โอเค แต่ถ้าวิดีโอเราทำไปเยอะๆๆแล้วลบทิ้งไปเราเอา วิดีโอตัวนั้น ถ้าเราจะกดปุ่ม Shift แล้วย้อนกลับมาวิดีโอที่เราทำมันก็ต้องแก้ไขหมดใช่ไหมครับ แต่วิดีโอเนี้ยที่มันลบไปแล้วเนี่ยเราอยากได้กลับคืนมา ให้มาดูตรงนี้ครับ มันจะมีคำว่า Project คลิกเข้าไป นะครับ ไฟล์งานของเราจะอยู่ตรงนี้ สมมติว่าวิดีโอตัวนี้ที่ลบไปนะครับ ก็คือให้มาคลิกเนี่ยให้มันเป็นสีฟ้าเหมือนกัน คลิก1ครั้งเนี่ย นะครับ คลิกซ้าย1ครั้งแล้วก็ใช้เมาส์นะครับ กดซ้ายนะครับ แช่ไว้แล้วก็ลากลงมาใส่วิดีโอได้เลย จะตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่เราต้องการที่จะใส่ก็วางเข้าไป นะครับ นะ ผมจะย้อนกลับนะครับ ผมจะย้อนกลับ ผมไม่เอา ผมก็ กดนะครับ Shift กด Z นะครับ ย้อนกลับ ทีนี้ จะลบไปเลยก็ได้ครับผมก็ delete ก็ได้ หรือจะย้อนกลับก็ได้ แล้วแต่ที่จะสะดวกในการใช้งานนะครับผม โอเค ทีนี้เรามาดูกันตรงนี้ต่อนะครับ ตรงนี้ ถ้าเราเมื่อกี้เรากดใช่ไหมครับ เรากดอย่างนี้เราลบมันจะมาแทนที่ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ถ้าเรากดออกล่ะครับ ถ้าเราไม่ใช้งานมัน เวลาเราลบนะครับ ปึ้ง มันจะไม่แทนที่ และวิดีโอพวกนี้มันจะอิสระก็คือเราสามารถเลื่อนได้ทั้งหมดครับผม เลื่อนได้ทั้งหมด นะครับ แต่มันเสียเวลาไหมนะครับผม ก็ไปเลือกปรับปรุงแล้วก็ ปรับใช้งานนะครับผม เลือกปรับใช้งานกันเอานะครับ โอเค วิธีที่ 1 ที่ดึงเข้ามานะครับ วิธีที่2นะครับ ผม ลบแท็กก่อน การลบแท็กนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมใช้เรื่องแท็กด้วยนะฮะ ลบแท็กตรงนี้มันจะเป็นสีฟ้า ถ้าเราจะลบแท็กไหนเราก็กดคลิกซ้าย1ครั้งให้มันเป็นสีฟ้า แล้วก็กด delete คลิกขวา delete ไปนะครับ delete ไป นะครับผม เดี๋ยวผมขอย้อนกลับก่อน ถ้าสมมุติว่า เรามีหลายๆแท็ก เราจะมาลบทีละแท็กก็คงไม่ไหว นะครับ เราจะทำยังไงลบทีเดียวเลยนะครับ ไม่เอาสักแท็กจะลบทิ้ง นะครับ ให้ท่านเลือกนะครับคลิก เนี่ยคลิกตัวใดตัวหนึ่ง ให้มันเป็นสีฟ้าแท็กใดก็ได้นะครับ แล้วจากนั้นให้กดที่ปุ่ม Shift แล้วก็กดตัว A ที่แป้นพิมพ์ นะครับ มันจะเลือกให้เราทั้งหมด แล้วเราก็เอาเมาส์มาวาง ตรงที่เป็นสีฟ้าคลิกขวา delete มันจะออกหมดเลยนะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เอาคลิกหนึ่งครั้ง คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็กด Shift กด A มันจะเลือกทั้งหมด แล้วก็กด delete ไปได้เลย กดที่ปุ่มแป้นพิมพ์เนาะ เอาใหม่ กดที่ปุ่มแป้นพิมพ์ delete นะครับ มันออกไปหมดเลยนะครับ ก็เท่ากับงานใหม่ ถ้าเราไม่อยาก ปิดโปรแกรมแล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับสำหรับเครื่องบางคนก็อาจจะช้านะ โอเค ทีนี้ ตรงนี้ผมลืมบอกไปนะครับ ตรงนี้ถ้าเอาเมาส์มาวางนะครับ คลิกขวาหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะเป็นการสร้างแท็กเปล่าขึ้นมา ตัวนี้ที่เป็นสัญลักษณ์เป็นไฟล์เสียงนะครับ ก็คือแท็กเสียง ถ้าเราคลิกเข้าไปมันจะสร้างเป็นแท็กเสียงให้เรา คลิกขวาหนึ่งครั้ง เอาเมาส์มาวางแถบตรงนี้แถวๆที่ว่างๆ เมาส์มาวางแล้วคลิกขวาแล้วก็ อันนี้ จะเป็นแท็กของวิดีโอนะครับ ถ้าเราเลือกมันก็เป็นวิดีโอ นะครับ ถ้าเราจะสร้างขึ้นมาใหม่ เช่นเราจะใส่ตัวหนังสือหรืออะไรเนี่ย มันต้องสร้างใหม่นะครับ หรือจะดึงใส่เลยก็ได้ แล้วแต่วิธีที่ท่านจะสะดวก อันนี้ผมพูดบอกให้รู้ไว้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลบทิ้งไป ถ้าเราไม่สร้างแท็ก เราสามารถ นะครับ สามารถที่จะทำวิดีโอได้เลยไหม ได้ครับผม นะครับผม สามารถที่จะใส่วิดีโอได้เลยนะครับ ก็ลบทิ้งไปก่อน นะครับ โอเค วิธีที่2นะครับ ที่จะนำไฟล์เข้ามานะครับ ให้มาดูตรงนี้ครับของผม ถ้าของท่านมีอยู่นะครับ มันจะเป็นโฟลเดอร์ตรงนี้ ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ ก็จะมีไฟล์งานอยู่นะครับ อยู่ที่ ถ้าอยู่ที่ไดดีก็คลิกที่ไดดี ถ้าอยู่ที่เดสก์ท็อปก็คลิกที่เดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์นะครับ มันก็จะเห็นแบบนี้ นะครับผมปิดไปก่อน ถ้าสำหรับท่านไม่มีตรงนี้ ท่านก็คงต้องยุบหน้าต่างลง ตรงนี้นะครับ หน้าต่างยุบหน้าต่างตรงนี้ ตรงนี้ถ้ากดตรงนี้ก็คือกากบาทตรงนี้คือออกจากโปรแกรมนะครับ ออกจากโปรแกรมนะครับ คือไม่ใช่งานโปรแกรมแล้วนะครับ ก็คือปิดกากบาทไป ตัวนี้คือย่อ นะครับ ก็เหมือนกันทั่วๆไปที่ใช้คอมนั่นแหละครับ ตัวนี้ก็คือยุบหน้าต่างลงไป แต่เราไม่ได้ปิดโปรแกรมนะครับ ก็ยุบลงไปนะครับ ถ้าโฟลเดอร์อยู่ที่หน้าจอนะครับ เราก็ยุบหน้าต่างลงไปเพื่อให้เห็นนะครับ เห็นโฟลเดอร์อยู่หน้าจอเนี่ย เราก็เข้าไปที่ โฟลเดอร์แล้วก็คลิกนะครับโฟลเดอร์ที่เราเตรียมงานไว้แล้วก็คลิกเข้าไปแล้วก็ คลิกเข้าไปหาวิดีโอเรานะครับ ถ้า โอเคเราได้เว็บวิดีโอแล้วนะครับก็ให้คลิกหนึ่งครั้งให้เป็นสีฟ้าก่อน นะครับ จะเลือกหลายๆวิดีโอนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ให้กดที่แป้นพิมพ์เป็นปุ่ม Shift ค้างไว้นะครับแล้วก็ ใช้เมาส์เลือกวิดีโอตัวที่เราต้องการ นะครับจากนั้นนะครับ ให้ เอาเมาส์นะครับ มากดแช่ห้ามปล่อยนะครับห้ามปล่อยเด็ดขาดนะครับกดแช่ ก็คือคลิกซ้ายหนึ่งครั้งแช่ไว้เลยแล้วก็ลากมันลงมานะครับโปรแกรมจะอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ย ลากลงมาอย่าเพิ่งปล่อยนะครับ ลากลงมาใส่วางใส่โปรแกรมมันจะเด้งขึ้นมา จากนั้นค่อยดึงมาใส่ช่องที่จะ สร้างงานก็คือปล่อย นะครับ โอเคนะครับ อันนี้นะครับวิดีโอตอนนี้ก็10กว่านาทีนะครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปครั้งต่อๆไปนะครับเราจะไปต่อกันที่ EP 2 นะครับเพราะวิดีโอมันยาวนะครับผม เรียนอีกเยอะเลยครับการตัดต่อมันมีอีกเยอะเลยนะครับผมจะสอนไปทุกอย่างเลยรวมทั้งการ ตัดต่อมิวสิกวิดีโอเพลงแยกเสียงระบบคาราโอเกะหรือว่า ตัดฉากผ้าเขียวอะไรพวกนี้ทุกอย่างนะครับเดี๋ยวสอนหมดเลยนะครับผม ก็ฝากกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปครั้งต่อๆไปนะครับโอเคเจอกันที่ EP 2 ครับวิดีโอ 2 นะครับ